ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็ทำให้ตื่นขึ้นมากลางดึกบ่อยๆนะครับ ลุกขึ้นมาฉี่นะครับ ก็ไปหาหมอครับ เพิ่งได้ทราบจากคุณหมอว่ามันเป็นอาการเริ่มต้นของเบาหวาน หมอก็ยังบอกว่าถ้าไม่รีบปรับพฤติกรรม หันมาออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหารที่มันช่วยลดน้ำตาลเนี่ย ต่อไปจะเป็นเบาหวานจริงๆ อาการตอนนั้นก็ไม่ใช่แค่ลุกขึ้นมาฉี่บ่อยๆนะครับ ก็ยังมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามตัวครับ แล้วก็บางครั้งรู้สึกสายตาพร่ามัวโดยที่ไม่รู้สาเหตุ บางทีก็มีอาการชาที่เท้า รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวครับ ด้วยความเป็นห่วงของคนในครอบครัวนะครับ เขาก็เที่ยวไปถามเพื่อนฝูงคนรู้จักนะครับ ว่ามีใครเป็นอาการเหมือนเราบ้าง เขาบอกว่าไปเจอเพื่อนคนหนึ่งครับ มีอาการเป็นเหมือนกับเราเลย เขาก็แนะนำมาบอกว่าดื่ม LIF ทุกวันเนี่ยประมาณ สอง เดือน อาการก็จะดีขึ้น ผมก็ไม่ลังเลใจนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาที่บอกมาเนี่ยเราก็รู้จักกันดีครับ ผมก็ทดลองดื่ม หลังจากดื่มมาได้ยังไม่ถึง สอง เดือนเลยครับ ก็พบว่าอาการดีขึ้น สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอย่างแรกเลยก็คือการลุกขึ้นฉี่กลางดึกเนี่ยนะครับหายไป ที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะบอกเพื่อนๆที่มีอาการแบบเดียวกันนะครับ เพราะเข้าใจครับว่าเวลาเป็นแล้วเนี่ยอาการเป็นยังไง ความรู้สึกมันแย่ยังไงบ้างนะครับ สมุนไพรใน LIF ผลิตขึ้นจากพืชพื้นบ้านครับ ปลูกโดยกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกในแหล่งเกษตรอินทรีย์ ได้รับการรับรองแหล่งเพาะปลูก แล้วก็ยังมีมาตรฐานรับรองต่างๆอีกเยอะแยะเลยครับ